ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังเอาเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแห่งเมืองลำปางนะครับผมเอามาฝากมาต้อนให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็น พระ เป็นเหรียญที่พ่อดองนะครับให้มานะครับผม เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญลายเซ็นนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับผม นี่จะเป็นลายเซ็นชื่อท่านนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม ซึ่งก็ สวยงดงามนะครับ ก็ได้เหรียญมาตั้งแต่สมัยไปเยี่ยมพ่อดองแล้วนะครับ อยู่แถวอำเภอเถินนะครับลำปางนะครับผม เดี๋ยวสักวันอยู่ครับจะไปเที่ยวไปเยี่ยมยามอยู่นะครับผมคิดฮอดคิดถึงอยู่นะครับผม แถวลำปางก็สวยครับวิวทิวทัศน์นะครับผม ตามที่เดินทางไปก็สวยงดงามครับถนนหนทางนะครับผม ถือว่าวิวทิวทัศน์ สวยครับ น่าท่องเที่ยวนะครับผม พอดีนึกขึ้นได้ก็เลยเอา เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญใน ลายเซ็นประมาณนี้นะครับผมได้ยิน หลายๆท่านทำคลิปไว้นะครับผม ซึ่งด้านหลังจะเป็นอนุสรณ์ครบรอบนะครับ75 ปีครับผมของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม เหรียญนี้น่าจะออกวันที่28นะครับพฤศจิกายน2529นะครับผม ซึ่งก็สวยงดงามครับ ซึ่งท่านก็โอ้เป็นชื่อเสียง โด่งดังมากๆครับหลวงพ่อเกษมนะครับผม ท่านก็ทำหลายเหรียญ หลายรุ่นนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับผม ได้ใช้กันนะครับแล้วทำหลายรุ่นนะครับผม นี่ไปเยี่ยมพ่อดองเพิ่นก็ให้มาหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับหลายเหรียญอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะทยอยมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผมว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ครับสวยครับสวยงดงามครับ แล้วก็มากับเสียงพิณเสียงแคนนะครับผม คนทำคลิปอยู่อุบลนะครับ <laughs> แต่เอาพระทางเหนือมาทำเป็นคลิปนะครับผม คนทำคลิปก็มักม่วนครับ ก็อาจจะคงไม่ว่ากันนะครับผม เสียงพิณเสียงแคนมาฝากมาต้อนนะครับผม สั่นแล้วล่ะว่านะวะ คนมักม่วนก็จั่งซี้แหล้วครับ เฮ็ดคลิปไปนำ ส่ายโพกส่ายเอวไปนำนะครับ โยใหญ่ส่ายสะโพกตั่วเพิ่นว่าครับผม ครับ หลวงพ่อก็คงไม่ว่านะครับผม ดูสิครับเหมือนที่มีชีวิตนะครับผม เหมือนมีชีวิตนะครับผม หลวงพ่อดูสายตาท่านนะครับ มองเหมือนมีชีวิตนะครับผม เดี๋ยวสักวันนะครับ ได้ไปทางเหนือก็จะได้ไปทางลำปางก็จะไปนมัสการนะครับ สุสานไตรลักษณ์นะครับผม ที่วัดท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อดองพาไปเที่ยวอยู่ครับผม ต้องอาศัยคนพื้นที่นะครับ ในภาคเหนือผมก็ไปไม่กี่จังหวัดนี้ครับ มีอุตรดิตถ์ พิษณุโลกแค่นั้นครับ เชียงรายนี่ยังไม่ได้ไปนะครับผม แต่มีญาติอยู่ครับ ว่าจะไปเยี่ยมยามอยู่ครับผม แล้วก็ขึ้นไปเที่ยวทางเชียงใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก่อนครับผม แต่ส่วนมากไปเที่ยวช่วงฤดูหนาวครับ จะสวยดีครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องฝนฟ้านะครับ อากาศหนาวๆครับ ใส่เสื้อกันหนาวครับ รู้สึกว่าจะดีมากๆนะครับผม ไม่ต้องคำนึงเรื่องฝนฟ้าอากาศ ครับสวยครับ สวยงดงามครับ นี่จะเป็นด้านหลังท่านนะครับผม ท่านให้มาก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ก็มีอยู่ ผมไปเข้ากรอบอยู่สององค์อยู่ครับ สองเหรียญอยู่ครับ ที่เข้ากรอบนะครับผม เดี๋ยวเป็นเนื้อเงินด้วยนะครับ ที่ท่านให้มานะครับ เดี๋ยวเผื่อคลิปต่อไปนะครับ ถ้าไม่เบื่อกันก่อนนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม เผื่อยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม อาจจะพูดไม่เก่งนะครับ บางครั้งก็ติดๆขัดๆนะครับผม คงไม่ว่ากันนะครับผม แต่ว่าก็จริงใจนะครับ มักม่วนนำครับผม ตัวละ ห่าวแท้เด้หั่นนี่ เสียงดนตรีเรายังก็ห่าวเด้อครับผม จั่งซี้ละ คนมักม่วนครับ ครับ ยังไงก็กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ฟังเสียงพิณเสียงแคนก็เผลอไปแล้วครับ ยายโยก โอ้ ยายสะโพกอยู่ครับผม ตึงแอวตึงสะโพก <laughs> สุดตัวละ เราว่า ครับ ก็คิดจะแบ่งปันอยู่นะครับผม เผื่อใคร อันนี้ครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับผม 098 นะครับ 493 ครับ 4593 นะครับผม แล้วก็อีกเบอร์นะครับ 0612263864 นะครับ ถ้าใครสอบถามได้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผม ก็พอได้ไปนมัสการวัดโน้นวัดนี้นะครับ วัดวาอารามต่างๆนะครับ ก็จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม จะได้ครับ ม่วนครับ เดี๋ยวออกพรรษาเสร็จนี่ก็ โอ้ มีแต่งานบุญนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ให้หลวงพ่อเกษม เขมโกเราปกปักรักษาทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยต่างๆครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอตัวไปม่วนก่อน ใจห่าวเหลือเกินครับผม